CATdatacom Connecting Dreams.
สวัสดีค่ะ พบกับเซอร์ไพรส์จิรดาบุญธรรมสามิสอนค่ะ ขณะนี้นะคะเซอร์ไพรส์พามาอยู่ที่งาน CATdatacom Network Showcase ค่ะ นวัตกรรมการให้บริการสื่อสารข้อมูลที่เต็มรูปแบบ พร้อมเคียงข้างไปกับทุกๆธุรกิจค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคมที่ผ่านมานี้แหละค่ะ โดยประธานในพิธีคุณสมยศธนาพิรุณทรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานธุรกิจการตลาดบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนกล่าวต้อนรับสื่อมวลชนและพาเยี่ยมชมงาน CATdatacom Network Showcase นวัตกรรมการให้บริการโครงข่ายสื่อสารข้อมูลเต็มรูปแบบพร้อมการจำลองแอปพลิเคชันบนโครงข่าย Cat Private Line Cat เอ็ม พี แอล เอส Cat Ethernet ในรูปแบบของการใช้งานจริงเพื่อเป็นประโยชน์แก่หน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนค่ะในการนำไปใช้เพิ่มศักยภาพในโลกธุรกิจที่ต้องแข่งขันทั้งในด้านข้อมูลและก็ความเร็วค่ะซึ่ง CATdatacom ได้มีการวางโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศค่ะและโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศร่วมกับการเป็นผู้ให้บริการโทรคมนาคมในประเทศต่างๆทั่วโลกรวมถึงการสร้างโครงข่าย ไอ พี ซึ่งมีความจุสูงสุดในประเทศถึง สี่สิบ กิกะไบต์ per sec ค่ะเพื่อรองรับการใช้งานสื่อสารข้อมูลของธุรกิจทั้งภายในและก็ระหว่างประเทศนะคะเพื่อความสำเร็จในทุกธุรกิจเพราะ แคท ต้องการเชื่อมต่อความฝันของการสื่อสารข้อมูลความเร็วสูงสู่ความเป็นจริงให้กับผู้ใช้บริการนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเชิญบุคคลในแวดวงธุรกิจต่างๆมาร่วมบอกเล่าประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการเลือกหรือประยุกต์ใช้บริการสื่อสารข้อมูลเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันทางธุรกิจค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเทคโนโลยีการสื่อสารข้อมูลบนโครงข่ายที่มีประสิทธิภาพนะคะเพื่อเพิ่มความสำเร็จให้กับธุรกิจของคุณติดตามรายละเอียดได้เลยนะคะกับเว็บไซต์ cat datacom dot com ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของเซอร์ไพรส์แล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
CATdatacom Connecting Dreams.